โดยเฉพาะที่ผ่านมาวันที่ 5 ถือว่าเป็นวันพ่อนะครับสวครับทางด้านกรรมาธิการพัฒนาสังคมวุฒิสภาก็มีการจัดสัมมนาขึ้นนะครับในหัวข้อพ่อดีเด่นแรงบันดาลใจแห่งการพัฒนาสังคมไทยและมีพิธีมอบรางวัลพ่อดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 ด้วยครับ นายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาครับเป็นประธานในพิธีเปิดเสวนาเรื่องพ่อดีเด่นแรงบันดาลใจแห่งการพัฒนาสังคมไทยและการจัดพิธีมอบรางวัลพ่อดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 ณ ห้องจัดเลี้ยง 101-107 ชั้น 1 อาคารรัฐสภาครับ มีการกล่าวเปิดงานช่วงหนึ่งนะครับบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมเปิดการเสวนาเรื่องพ่อดีเด่นแรงบันดาลใจแห่งการพัฒนาสังคมไทย จัดขึ้นด้วยความร่วมมือของคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสและความหลากหลายทางสังคมวุฒิสภา ร่วมกับสมาคมสมาพันธ์สถานประกอบการเพื่อสุขภาพและผู้สูงอายุ และสถาบันสัญญาธรรมศักดิ์เพื่อประชาธิปไตยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้นะครับก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากว่าวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันพ่อแห่งชาติครับซึ่งประสบนิกรชาวไทยต่างพร้อมใจกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงเป็นพ่อแห่งแผ่นดินผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาและทรงเป็นแบบอย่างของบิดาผู้มีความรัก ความเสียสละและอุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย ด้านนางวราพัฒน์ ไพพรรณรัตน์ประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาสและความหลากหลายทางสังคมวุฒิสภาครับ ให้สัมภาษณ์ถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังกล่าวนะครับ ว่าเนื่องจากวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีรัฐบาลได้กำหนดให้เป็นวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงเป็นพ่อแห่งแผ่นดินและเป็นแบบอย่างของบิดาผู้ทรงคุณธรรมมีความเมตตาเสียสละและทรงอุทิศพระวรกายเพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทย ดังนั้นคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมวุฒิสภาครับจึงเห็นควรให้มีการเสริมสร้างพลังทางสังคมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยโดยรวม รวมถึงการส่งเสริมสถาบันครอบครัวครับ ให้มีความรักระหว่างพ่อแม่และบุคคลในครอบครัว พร้อมทั้งมอบรางวัลพ่อดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติบิดาผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมครับ โดยประเภทรางวัลแบ่งออกเป็น 5 ประเภทด้วยกันนะครับ คือภาคข้าราชการพลเรือน ภาคข้าราชการกลาโหม ภาคธุรกิจ นักธุรกิจ ภาคประชาสังคม และนักการเมือง และภาคประชาชนทั่วไปครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ภายในงานก็ยังมีการปาฐกถาพิเศษ เรื่องเดินตามรอยพ่อของแผ่นดิน อุดมการณ์และคุณธรรมในความเป็นพ่อ โดยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุรเกียรติ เสถียรไทย นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเปิดเวทีอภิปรายเรื่องพ่อดีเด่น แรงบันดาลใจแห่งการพัฒนาสังคมไทย โดยนายแพทย์คณัฐ คุตกุล นายกสมาคมสมาพันธ์สถานประกอบการเพื่อสุขภาพและผู้สูงอายุ หรือผู้แทนและศาสตราจารย์ดร.อรรถกฤษ ปัจฉิมนันท์ ผู้อำนวยการสถาบันสัญญาธรรมศักดิ์เพื่อประชาธิปไตย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมีนายมีชัย ฤชุพันธ์ อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญร่วมด้วยครับ
เป็นการมอบรางวัลเนื่องจากในวันพ่อแห่งชาตินะคะ 5 ธันวาคม ก็การกิจกรรมครั้งนี้ก็ขอเป็นถือเป็นสถาบันครอบครัวที่เราควรยกย่องนะคะ เป็นผู้ที่เสียสละมีจริยธรรมคุณธรรม แล้วก็มีบุตรที่ดีนะคะเป็นตัวอย่างของประเทศชาตินะคะ ก็บรรยากาศในวันนี้เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นนะคะ แล้วก็หลายท่านมาด้วยความแบบเต็มใจมาก เพราะว่าท่านเป็น ต้องเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิของประเทศเลยนะคะ แต่ละท่านแล้วท่านก็ให้เกียรติมารับรางวัลด้วยตัวเองนะคะ ก็เราคณะกรรมาธิการก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ได้มีโอกาสได้มอบรางวัลให้กับท่านก็เป็นความภูมิใจของคณะกรรมการกรรมาธิการด้วยนะคะ